ไปดูในเรื่องของการฉีดวัคซีนกันบ้างนะครับ ประชาชนจำนวนมากเลยทีเดียวครับ เดินทางมาเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 โดยเข้ามาแบบ walk-in นะครับแน่นวัดโคกท่าเจริญอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับ ประชาชนในพื้นที่อำเภอพานทองนะครับและพื้นที่ใกล้เคียงในจังหวัดชลบุรีครับได้เข้ามานั่งรอรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แบบ walk-in ภายในวัดโคกท่าเจริญอำเภอตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับแน่นสารวัตรเลยทีเดียวนะครับหลังจากมีการทราบว่าจะมีการฉีดวัคซีนนะครับจากทางโรงพยาบาลพานทองโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในระหว่างวันที่ 23-25 มกราคม 2515 จนทำให้บางรายนะครับต้องการคิวเป็นคิวแรกๆแล้วก็ได้เดินทางมารอตั้งแต่ในช่วงของเวลาตี 2นะครับที่ผ่านมาจนเจ้าหน้าที่บางรายเนี่ยก็ต้องออกมาให้จัดระเบียบนะครับเพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่ามีการจัดสรรวัคซีนเพียงพอต่อผู้มารับบริการอย่างแน่นอนครับ นางนารานีนะครับหงสถิตพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลพานทองก็เปิดเผยว่าได้มีการเตรียมวัคซีนนะครับมาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเพียงพอซึ่งก็ประกอบไปด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน 1,000 โดสวัคซีนไฟเซอร์ 300 โดสที่โรงพยาบาลได้มีการประชาสัมพันธ์หลายช่องทางจึงมีผู้ที่สนใจมารอรับการบริการฉีดวัคซีนแบบ Walk-in ทั้งนี้ได้มีการประสานขอวัคซีนเพิ่มอีก 1,000 โดสเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกา 700 โดสและไฟเซอร์อีก 300 โดสเป็นวัคซีนสำรองนะครับเพื่อให้บริการประชาชนอย่างทั่วถึงและจะมีการเปิดให้บริการฉีดวัคซีนไปจนถึงวันที่ 25 มกราคมนี้
การประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยเราประชาสัมพันธ์โดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์ไปแล้วในเบื้องต้น และเราก็ประชาสัมพันธ์ในเพจของ โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะมีการให้บริการ วัคซีนเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยแบ่งเป็นจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ผ่านกลุ่มผู้นำชุมชน ผ่านอสม ผ่านกลุ่มของ หัวหน้าส่วนราชการไปให้ประชาชนรับทราบค่ะก็วัคซีนวันนี้จริงๆของเดิมเนี่ยมีแอสตราอยู่700นะคะ และไฟเซอร์เนี่ย300 ตอนนี้เราประสานงานกับทางเภสัชขอวัคซีนเพิ่มมาอีกนะคะ ก็คือเราก็ดูว่าถ้าปริมาณผู้รับบริการเนี่ยมีมากเราก็จะขอเพิ่มวัคซีน ซึ่งจริงๆแล้วโควต้าเนี่ยเราได้รับจัดสรรมาเป็นการแจ้งข้อมูลไปแล้ว แล้วก็เบิกมาแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะขอเพิ่มเราจะต้องประสานงานขอวัคซีนเพิ่มเติมให้ แต่เราก็จะมีวัคซีนในวันพรุ่งนี้อีกนะคะ วันที่ 24 และวันที่ 25 และวันที่ 31 มกราคม คือเราก็จะดูว่าถ้าเราสามารถมีวัคซีนมาสนับสนุนได้ เราก็จะให้บริการให้หมดภายในวันนี้ให้ได้นะคะ ถ้าไม่ได้เราก็จะขออนุญาตเป็นวันต่อไป ที่เราจะมีการให้บริการฉีดวัคซีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ